มาดูเรื่องของคุณอนุทินบ้างตามน้ำกันต่อไปเลยครับคุณอนุทินลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำนะครับลุ่มน้ำโขงล้นตลิ่งที่หนองคายนะฮะย้ำว่าแผนเผชิญเหตุให้ความสูงสุดในการ save ชีวิตของผู้ประสบภัยครับ ดูภาพสิอันนี้ใครซ้อน คุณอนุทินโอ้ด้านนิ่งมากเขาเป็นนักบินนะฮะคุณอนุทินชาญวีรกูลฮะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณศิวพรคุณอย่าแอบขำสิคือเรื่องของเรื่องคือใจท่านนิ่ง
คุณอนุทินค่ะ ค่ะ
ซ้อนสกูตเตอร์ขนาดนี้เนี่ยยังไม่รู้สึกประหวั่นพรั่นพรึงเลยฮะ
ค่ะ
ลงพื้นที่ติดตามน้ำเรื่องของอุทกภัยในพื้นที่หนองคายซึ่งเป็น area ต่อไปของลุ่มน้ำโขงหลังจากมีการระบายน้ำจากลำน้ำกกลงแม่น้ำโขงก็จะอ้อมไปที่หนองคาย
อืม ค่ะ
น้ำก็จะเริ่มท้นแล้วก็ระดับน้ำของน้ำโขงเองตอนนี้ก็สูงนะฮะกำชับว่าให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องปฏิบัติงานตามแผนเผชิญเหตุกรณีอุทกภัยโดยให้ความสำคัญกับชีวิตทรัพย์สินรองลงมานะฮะเอาชีวิตก่อนจากนั้นออกพื้นที่เยี่ยมมอบถุงยางชีพแก่ประชาชนที่ตำบลเวียงคุกตำบลในเมืองอำเภอเมืองหนองคายจังหวัดหนองคาย
ค่ะ
โดยศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดหนองคายครับก็มีการเตรียมการรับมือสถานการณ์ต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นการ ตั้งเฝ้าระวังข่าวสารที่เกิดขึ้นการช่วยเหลือการเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์เตรียมเครื่องจักรกลสาธารณภัยเจ้าหน้าที่ตัวบุคคลให้พร้อมสำหรับช่วยประชาชนตลอดจนเร่งระบายน้ำที่ขณะนี้น้ำมีการท่วมขังในบางพื้นที่ลดผลกระทบจากนี้ปภ.ก็มาสนที่กำลังครับอย่างเช่นเขต6ขอนแก่นเขต7สกลนครเขต14อุดรธานีก็จะนำสัพพะกำลังผมใช้คำนี้แล้วกันเดี๋ยวถ้าพูดเยอะมากเลยของปภ.ทั้งอากาศ
ค่ะ ค่ะ อืม
โรงครัวพระราชทานเครื่องสูบน้ำระยะไกลเครื่องดันน้ำรถ สูงเรือท้องแบนเอาไปอย่างเร็วเลยนะฮะภาพเยอะมากก็
ค่ะ
องคาพยพเหล่านี้อันนี้นักรบนะฮะนพค.ผมไม่รู้สังกัดแต่เป็นนพค.หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ก็จะเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานหนึ่งที่ลงพื้นที่ตลอดเวลานะฮะ
ค่ะ ค่ะสำหรับศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดหนองคายนะคะเขาก็ติดตามระดับน้ำในแม่น้ำโขงพร้อมกับประเมินสถานการณ์ 24 ชั่วโมงค่ะ
ครับ
มีข้อกำชับนะคะให้อำเภอศรีเชียงใหม่อำเภอเมืองหนองคายอำเภอรัตนวาปีอำเภอสังคมอำเภอท่าบ่อแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เนี่ยต้องประชาสัมพันธ์นะคะสถานการณ์ให้ประชาชนทราบอยู่เสมอพร้อมกับแจ้งเตือนประชาชนให้ทราบถึงสถานการณ์ล่วงหน้าพร้อมที่จะดำเนินการตามแผนเผชิญอุทกภัยนะคะโดยได้มีการจัดเตรียมนะคะศูนย์พักพิงชั่วคราวทั้ง
ครับ
9 อำเภอขณะนี้ก็คือ 44 แห่งนอกจากนี้ค่ะก็มีการประสานงานการปฏิบัติเตรียมพร้อมนะคะกับหน่วยงานของทางทหารกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 13 ภายใต้มทบ 24 อุดรธานีแล้วก็ดูแลสาธารณภัยในพื้นที่จังหวัดหนองคายหากมีการร้องขอก็มีการเตรียมกำลังพลในพื้นที่ที่ติดริมน้ำโขงนะคะอำเภอละ 15 นายรวมแล้วก็ 60 นายค่ะแล้วก็มีกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี 20 นายร้อยอส 30 นายรวม 110 นายพร้อมกับยานพาหนะขนย้ายผู้ประสบภัยออกปฏิบัติการได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ